ดีครับพี่น้องครับ เมื่อคืนขึ้นมาพร้อมกับวงนโรจน์แต่วันนี้ทักทายด้วยตัวเอง น้องกิตปราศัยดีกว่าเป็นโฆษกไหมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตำแหน่งน้องกิตให้เป็นผู้ปราศัยดีกว่า วันนี้เราก็ฟังหลายท่านพูดจาทักทายปราศัยในเชิงเนื้อหา หลายคนพูดถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ หลายคนพูดกรณีที่วันที่ สิบเอ็ด มีการคาดการณ์ว่าคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรที่มีเรื่องคาสิโนอยู่ในนั้น หลายคนพูดย้อนหลังไปในเรื่องของกรณีชั้น สิบสี่ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราพูดเราย้ำเพื่อทำความเข้าใจว่าในรัฐบาลชุดนี้หรือรัฐบาลชุดที่ผ่านมาของนายเศรษฐาทวีสินนั้น เป็นรัฐบาลที่พยายามที่จะปฏิบัติการหรือมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพวกพ้องและตัวเขาเองแทบทั้งต้องไหมครับ ถ้าพี่น้องมีเวลาสนใจข่าวสารบ้านเมือง ลองไปย้อนอ่านสิ่งที่ฝ่ายค้าน แม้เราอาจจะไม่ได้ชอบฝ่ายค้านเป็นการส่วนตัว แต่เราลองไปย้อนอ่านในประเด็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น หลายญัตติหลายเรื่องเป็นเรื่องที่เวทีคปท.สปปส.กองทัพธรรมพูดย้ำพูดมาโดยตลอด ทั้งเรื่องของการใช้อำนาจของตัวนายกรัฐมนตรีที่ใช้อำนาจโดยที่มีอดีตนายกรัฐมนตรีคือทักษิณชินวัตรเป็นคนสั่งการ หลายเรื่องที่นายกปฏิบัติในการดำรงตำแหน่งนายกไม่เหมาะสม หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือหัวข้อหลักๆที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายในวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งวันนี้ล่าสุดประธานรัฐสภาคือนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาได้ยืนยันกับทางฝ่ายค้านว่าให้แก้ไขยติ แก้ไขรายละเอียดที่มีชื่อนายทักษิณชินวัตรปรากฏ เรื่องนี้ผมเคยถามผู้สันทัดกรณีในรัฐสภาว่าหากอภิปรายหรือพูดคุยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วพาดพิงถึงบุคคลที่สาม บุคคลที่ไม่ได้อยู่ในรัฐสภาจะเกิดปัญหาหรือไม่ ซึ่งผู้สันทัด กรณีได้อธิบายว่า ในข้อเท็จจริงของการอภิปรายครั้งนี้อาจจะแตกต่างจากการอภิปรายกรณี นายกรัฐมนตรีคนอื่นๆทำไมผมถึงบอกว่าแตกต่าง กรณีที่ อภิปรายนายกคนอื่นๆที่ผ่านมานั้น นายกรัฐมนตรีคนอื่นๆเขาปฏิบัติหน้าที่ด้วยตัวเอง หมายความว่า ผิดถูก ปฏิบัติแล้วไม่มีประสิทธิภาพ ก็เกิดจากตัวนายกและทีมงาน แต่กรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันหลังจากที่ได้รับพระบรมราชโองการให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นเสมือนหนึ่งไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยตรงถูกต้องไหมครับพี่น้อง เสมือนหนึ่งมีคนอีกคนหนึ่งสั่งการมีคนอีกคนหนึ่งคอยกำกับบท มีคนอีกคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นนายกเงา หลายเรื่องหลายราวที่เราเห็น แม้แต่เรื่องกรณีคาสิโนที่เราคัดค้าน คนที่ออกมาพูดก่อนนายกรัฐมนตรีคือนายทักษิณชินวัตรถูกต้องไหมครับพี่น้อง คนที่ยืนยันนักยืนยันหนาว่ายังไงประเทศไทยต้องมีบ่อนคาสิโนคือนายทักษิณชินวัตรไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตร เพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลก หากวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้ ฝ่ายค้านจะอภิปรายแล้วไปพาดพิงคนที่ฝ่ายค้านบอกว่าเป็นคนบงการสั่งการ เอาล่ะ เมื่อกี้พิชิตตั้มบอกว่า ในส่วนของภาคประชาชนในส่วนของพวกเรา เราเองก็ไม่ไว้วางใจ ฝ่ายค้าน ว่าจะทำหน้าที่ได้อย่าง มีประสิทธิภาพ ทำหน้าที่ได้อย่างที่พี่น้องประชาชนคาดหวังว่าจะตรวจสอบ ตัวนายกรัฐมนตรีได้อย่าง ทะลุปลุกโป่งหรือไม่ ฝ่ายค้านก็บอกว่าตัวเองเตรียม เอกสารเตรียมหลักฐานเตรียมข้อมูลมาอย่างหนาแน่น อภิปรายนายกคนเดียวแต่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ อภิปรายนายกคนเดียวอาจจะไปเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นแน่ๆแต่เวทีของเรา เราก็สามารถที่จะอภิปรายให้เห็นได้ ว่ารัฐมนตรีแต่ละคนเหมาะสม กับตำแหน่งแห่งหนเหมาะสมกับการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ถ้าพี่น้องสังเกตการแก้ปัญหาราคาข้าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เมื่อคืนผมได้ยิน ถ้าจำไม่ผิดอาจารย์รัตนาพรบอกว่า ราคาข้าว ข้าวสารแพงกว่าราคาข้าวเปลือก และรัฐบาล โดยนายพิชัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ไม่ได้คิดที่จะแก้ปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำ ราคาข้าวเปลือก มีราคาที่ไม่สูง หลังจากที่ชาวนามาประท้วง ชาวนา มายื่นหนังสือที่กระทรวงเกษตรคาบเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีพิชัยก็บอกว่าให้ชาวนาไปปลูกกล้วยแทนปลูกข้าว ซึ่งผมคิดว่าการเป็นรัฐมนตรีแล้วหาวิธีการ หาช่องทางในการหลบหลีกการแก้ปัญหาด้วยการบอกว่าถ้าทำแบบนี้ไม่ได้แล้วไปทำอย่างอื่น รัฐมนตรีแบบนี้ให้เด็กจบม หก เป็นก็ได้ครับพี่น้องครับ ทำไมคุณไม่ไปคิดย้อนหลังว่าเหตุใดชาวนา ที่ขายข้าวไม่ได้ราคา ที่ชาวนาขายข้าวแล้วขาดทุนคุณจะไปแก้ปัญหายังไงนี่มันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรี ไปลดต้นทุนการผลิตเขาได้ไหม จากที่เขาต้องไปกู้เงินเพื่อมาทำนา ไปกู้เงินเพื่อมา ซื้อปุ๋ย ซึ่งบางแห่งอาจจะต้องซื้อยาฆ่าแมลงที่ใช้กันอย่างมหาศาลเนี่ย คุณต้องไปหาวิธี เมื่อต้นทุนมันลด ราคาข้าวที่ณปัจจุบัน แม้แต่ยังอยู่ไม่ได้ก็จะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้ มันต้องพูดถึงต้นทางว่าให้ชาวนาเขาลดต้นทุนให้มากที่สุดรัฐมีหน้าที่ในการส่งเสริม เมื่อเขามีต้นทุน ต่ำแล้วจะไปสนับสนุนในการส่งออกในการกำหนดราคาเพื่อการส่งออกยังไงนั่นเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ก็คือกระทรวงพาณิชย์ ในการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์แล้วบอกว่าถ้าข้าวปลูกข้าวแล้วมีปัญหาให้ให้ไปปลูกกล้วยนั้นผมคิดว่าเป็นรัฐมนตรีที่สิ้นคิดสิ้นดีครับพี่น้องครับ เมื่อปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิด ที่บอกว่าส่งเสริมให้ปลูกกล้วยหอม แต่เอาเข้าจริงๆแล้วกล้วยหอมที่ว่าก็เป็นกล้วยหอมที่มีนายทุนจากประเทศอื่นๆหรือประเทศจีนมาส่งเสริม แล้วมันไม่ได้เป็นต้นทุนไม่ได้เป็นทุนของ เกษตรกรไทยอย่างแท้จริง เหมือนกับวันนี้ที่เราเห็น การปลูกทุเรียน ในหลายพื้นที่ มันไม่ใช่ทุเรียนดั้งเดิมของพี่น้องประชาชนเกษตรกร มันเป็นทุเรียนที่สั่งให้มีการปลูกให้มีการใส่ยาฆ่าแมลง ให้มีการเร่งในการผลิตเพื่อส่งออกเท่านั้น ต้นเดือนที่ผ่านมาผมอ่านข่าวเจอกรณีปลูกทุเรียน แถบๆจังหวัดทางภาคตะวันออก ส่งเสริมให้ปลูกกันมากจนมีนายทุนจีนมาจ้างคนไทยไปบุกรุกป่าสงวน เกือบพันไร่ เจ้าหน้าที่ไปพบเจอว่ามีการบุกรุกป่าสงวนเกือบพันไร่ ปลูกทุเรียนมาแล้วสองปีครับพี่น้องครับ สองปีนี้เจ้าหน้าที่หายไปไหน ทุเรียนเป็นพันไร่ แสดงว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกรุก และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือ เรื่องเหล่านี้กำลังจะบอกว่าเกษตรกรไทยถ้ามีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับทางการเกษตรและไม่ได้ดูดำดูดีหรือสนใจปัญหาอย่างแท้จริง พี่น้องก็จะเห็นพี่น้องชาวนามาประท้วงมาชุมนุมทุกฤดูหลังฤดูผลิตอยู่แล้ว หลังจากนี้จะมีชาวนามากกว่าเดิม ที่มาชุมนุมประท้วงประท้วงเรื่องราคาข้าว นี่คือเรื่องหนึ่งที่จะต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ ถ้าว่าไปที่กระทรวงกลาโหม พี่อ้วนของน้องกิจ หรือพี่อ้วนภูมิธรรมของน้องกิจเนี่ย ซึ่งปัจจุบันมีปัญหาที่ปราสาทตาเมืองธม ล่าสุดก็ไปสั่งห้าม โดยการบอกให้ทหารสั่งพี่น้องประชาชนคนไทยห้ามขึ้นในบริเวณพื้นที่ที่ยังมีข้อพิพาท แล้วบอกว่าพวกเราส่วนหนึ่ง สื่อส่วนหนึ่ง หรือแม้แต่สื่อสังคมออนไลน์ พยายามปลุกระดม พยายามให้เกิดข้อขัดแย้งในสังคมไทยระหว่างประเทศเกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากไปทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่สิ่งที่คนไทยต้องการก็คือการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แสดงบทบาทอย่างชัดเจนว่าจะปกป้องอธิปไตยของประเทศ ได้แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านกำลังปฏิบัติ มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง วันนี้เรายังไม่เห็นท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ชื่อนายอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยที่สมบทบาทการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแม้แต่เพียงนิดเดียว ไปที่กระทรวงการคลังที่เราเพิ่งไปมาเมื่อวาน กระทรวงนี้ก็ว่าด้วยการเรื่องหาสตุ้งสตางค์เพื่อมาอุดหนุนนโยบายรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลสามารถอยู่รอดถึงสี่ปี เราก็เห็นแล้วว่านโยบายหลักๆนโยบายเรือธง ที่พยายามที่จะทำก็คือนโยบาย สถานบันเทิงครบวงจรที่แอบแฝงให้มีคาสิโนเสรีอยู่ในนั้น กระเฮียนกระหือรือถึงขนาดว่า ไปลดเพดาน จากตอนแรกที่กฤษฎีการ่างมาเสร็จแล้วว่าคนที่จะเข้ามาเล่นการพนันใน บ่อนคาสิโนหากมีเกิดขึ้นนั้นต้องมีเงินในบัญชีห้าสิบล้านเท่านั้น แต่วันนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ชื่อนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าการสร้างเพดานสูงเกินไปอาจจะทำให้คนที่เข้ามา เล่นในคาสิโน มี ปริมาณที่น้อย ก็ไปลดเพดานด้วยการบอกว่า ให้เป็นแค่ผู้เสียภาษี เงินได้ย้อนหลังสามปีที่สามารถตรวจสอบได้เท่านั้น ผมไปกระทรวง การคลังเมื่อวานผมก็พูดกับ หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีฝากไว้ว่า ไอ้วิธีคิดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนนี้พี่น้องประชาชน ขอคัดค้าน ขอคัดค้านวิธีคิดที่บอกว่าจะใช้เพดานเรื่อง ภาษีเงินได้ ย้อนหลังสามปีแต่ใน ความเป็นจริงแล้วเราขอคัดค้านการมีบ่อนคาสิโนเสรีอยู่แล้ว เอาล่ะกรณีเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คปท.สปปส.กองทัพธรรมแน่นอนที่จะต้องสู้กับเรื่องการมีบ่อนคาสิโนเสรี พรุ่งนี้ จะมีการหารือวงใหญ่ ซึ่งหน่วยข่าวก็คงต้องไปตรวจสอบว่ามีการหารือกันที่ไหน คุณจตุพรพรหมพันธ์เพิ่งพูดบน ในรายการเมื่อคืนว่า วันไหนรัฐบาล มีนโยบายมีมติครม.ในเรื่องคาสิโนวันนั้นพี่น้องประชาชนรวมตัวรวมทั้งเขาก็พร้อมจะออกมาคัดค้านและชุมนุมบนท้องถนน นี่คือมติที่จะไปหารือกันพรุ่งนี้ มีหลายท่านแต่ด้วยมารยาทผมยังไม่อยากจะเอ่ยชื่อว่ามีใครบ้าง แต่คุณจตุพร ผมเอ่ยได้เพราะถือว่า สื่อสารติดต่อกันอยู่ แต่ท่านอื่นๆ ร่วม สามสิบถึงสี่สิบ คนที่จะประชุมกันพรุ่งนี้ ทุกคนเป็นคนที่รักบ้านรักเมือง เป็นคนที่ห่วงใยว่าหากให้มีคาสิโนเกิดขึ้นในประเทศไทยจะส่งผลกระทบตามมาอย่างไร เมื่อหารือกันแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้กลับมาชี้แจงกับพี่น้อง จะได้มากำหนดมาตรการร่วม รวมทั้งการมาบอกกล่าวว่ากิจกรรมของพวกเราในวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีอะไรบ้าง นี่คือกรณีของกระทรวงการคลังในหนึ่งเรื่องที่เมื่อวานเราไป ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งผมคิดว่าหากเรายังไม่บรรลุในสิ่งที่เราไปยื่นหนังสือ ขอให้ตรวจสอบกรณีเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้าน ว่ากระทรวงการคลังดำเนินการต่อนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ ผมคิดว่าหลังจากนี้เราคงต้องไปติดตามตรวจสอบการยึดเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านนี้อีกครั้งครับพี่น้องครับ เราคงไม่ปล่อยให้กระทรวงการคลังเงียบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนว่ายึดหรือไม่ยึด เพราะเมื่อวานถามเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังที่เป็นข้าราชการประจำบอกว่าไม่ทราบเลยว่าณปัจจุบันสถานะของกรณีนี้อยู่ที่ไหนข้าราชการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีบอกว่าให้ตรวจสอบกับฝ่ายการเมืองเองว่าณปัจจุบันเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านดำเนินการถึงไหนแล้ว เมื่อเราเสร็จภารกิจที่ทำเนียบในวันอังคารที่จะถึงนี้ เราอาจจะไปยังกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งเพื่อสอบถามในเรื่องนี้ แล้วหากกระทรวงการคลังยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้อย่างชัดเจน ก็คงต้องหาวิธีที่จะทำให้กระทรวงการคลังกลายเป็นจำเลยด้วยการไปใช้กระบวนการทางกฎหมายครับพี่น้องครับ เพราะว่าปล่อยไปมันเหมือนกับเราไม่ได้สนใจ ทั้งๆที่เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคน เงิน สี่หมื่น กว่าล้านเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาพัฒนาประเทศ เอามาทำนู่นทำนี่ได้อีกมากมาย ถ้าพี่น้องเห็นการไฟฟ้ามาอยู่ใกล้ๆเวทีเรา สี่ห้า คืน นี่ก็เป็นเงินภาษีเราที่อุดหนุนให้กับกรุงเทพมหานคร อุดหนุนให้กับรัฐวิสาหกิจ หากมีเงินเพียงพอสาธารณูปโภคของประเทศก็จะดีขึ้น พี่น้องประชาชนก็จะได้อยู่ดีกินดี นี่คือหัวใจของพวกเราที่บอกว่าการตรวจสอบการทำให้นักการเมืองผู้บริหารทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาทำหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนั้น สุดท้ายแล้วประโยชน์ก็จะตกกับพี่น้องประชาชน พูดกับพี่น้องมาหลายคืนยังไม่ย้อนกลับไปในเรื่องชั้นสิบสี่วันนี้ขอพูดสักหน่อย ล่าสุด ถ้าพี่น้องได้ติดตามข่าวคุณเสรีพิสุทธิ์ได้ไปกับคณะสืบสวนของปปช.ไปเขาเรียกว่าไปเดินเผชิญสืบที่โรงพยาบาลตำรวจ ว่าที่คุณเสรีมาให้ปากคำในฐานะพยานว่าเจอนายทักษิณชินวัตรในช่วงอ้างว่าป่วยที่โรงพยาบาลนั้น อยู่ห้องไหนอยู่ยังไงมีใครบ้างปปช.ได้ไปเดินเผชิญสืบหมดแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เราก็ฝากปปช.ไว้ว่าในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนในช่วงที่ปปช.กำลังสืบหลังจากที่เรียกข้าราชการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมานั้นเราจะให้เวลาในการทำงาน เมื่อถึงเวลาที่กระบวนการสืบสวนสอบสวน เรียกหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่ให้นายทักษิณชินวัตรออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้น ถึงเวลาตรวจสอบหมดทุกคนแล้วเราคงต้องไปที่ปปช.อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ไปเพื่อไปถามว่าเมื่อได้หลักฐานเมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว เมื่อไหร่จะสั่งการเมื่อไหร่จะดำเนินการหลังจากนั้น นี่คือช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องตรวจสอบช่วงที่เราต้องจับตา มีคนบอกว่าหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือปลายช่วงปลายมีนานี้ไปจนถึงเดือนพฤษภา ในส่วนของการเมืองอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่การเมืองยังเหมือนเดิมก็คือนักการเมืองเลวระยำมันก็ปู้ยี่ปู้ยำประเทศไทยครับพี่น้องครับ ต่อให้กี่เดือนกี่ปี วันนี้เราต้องกล้าสรุป เราต้องกล้าบอกตัวเองว่าสิ่งที่เราคาดหวังจะให้นักการเมืองพันแบบนี้มาทำหน้าที่ให้กับประเทศมันพอแล้วหรือยัง วันนี้เราต้องกล้าสรุปว่าไอ้ที่เราบอกว่าเราเลือกพรรคคนดีพรรคที่เราไว้ใจพรรคที่เราบอกว่าเขาไม่น่าจะไปผสมพันธุ์กับพรรคที่เราคิดว่าเป็นพรรคที่เลวร้ายสุดท้ายแล้วนักการเมืองที่บอกว่าตัวเองเป็นนักการเมืองพันธุ์ดี ก็พร้อมจะผสมพันธุ์เมื่อผลประโยชน์ลงตัวครับพี่น้องครับ แต่ก็ยังติ่งๆว่าตอนนี้กำลังทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องลองถามว่าไอ้ที่ติ่งๆไว้ว่า ก็กำลังทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ราคาน้ำมันราคาพลังงานไปถึงไหนแล้วครับพี่น้องครับ ถูกต้องไหม รอบที่แล้วที่เราอยู่ที่นี่ เรามีคำถามกับบางกระทรวง ที่ไปร่วมสังฆกรรมกับพรรค เพื่อไทยว่า ไปร่วมเพื่อประโยชน์ สิ่งใด เราก็ได้คำตอบว่าจะไปแก้ปัญหาเรื่องพลังงานให้กับพี่น้องประชาชน แต่วันนี้ผมก็เห็นว่าราคาน้ำมัน ราคาแก๊ส หุงต้ม ก็ขึ้นขึ้นลงลงตามราคาตลาดตามราคา ภาวะเศรษฐกิจที่ที่เราเห็นอยู่ ไม่ได้ขึ้นหรือลงตามที่รัฐมนตรีว่าการพยายามอธิบายกับพี่น้องประชาชนว่าที่ฉันมาอยู่ ร่วมกับพรรคนี้ก็เพื่อจะแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าวันนี้เราต้องสรุปได้แล้ว สรุปว่า การเมืองมันเป็นแบบนี้ นักการเมืองที่เราบอกว่า จะฝาก ผีฝากไข้ฝากปัญหาสุดท้ายแล้วเขาทำเพื่อผลประโยชน์ พวกพ้องและกลุ่มทุนทั้งนั้นครับพี่น้อง เราอาจจะต้องมาพูดกันสักครั้งว่าการออกแบบประเทศไทย แบบที่เราจะตรวจสอบเราจะถ่วงดุลเราจะจัดการกับนักการเมืองแบบนี้แบบที่ไม่เคยกลัวกฎหมาย เราจะจัดการอย่างไง หลังจากนี้การพูดคุยในเรื่องแบบนี้คงต้องเพิ่มขึ้น พี่น้องเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการนำเสนอมีส่วนร่วมในการสื่อสาร ว่าพอกันทีกับนักการเมืองแบบนี้ สี่ปีพบกันครั้งสี่ปีเจอกันแค่ในคูหาไม่ถึงสองนาทีสุดท้ายแล้วเราก็มาตกเป็นเบี้ยมาตกเป็นเครื่องมือให้นักการเมืองมันแอบอ้างว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงต้องให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม ประชาธิประชาธิปไตยที่เป็นปรัชญาจริงๆต้องเป็นประชาธิปไตยที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่เราเห็นอยู่วันนี้ว่าเป็นประชาธิปไตยของพรรคการเมืองและกลุ่มทุนที่สนับสนุนพรรคการเมือง จะตั้งรัฐมนตรีแต่ละที ก็ต้องไปถามนายทุนสนับสนุนพรรค ว่าคนนี้เหมาะสมหรือไม่ คนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการเรื่องนี้ได้หรือไม่ ทั้งๆที่บางคนไม่ได้มีความเหมาะสม ทั้งๆที่บางคนเป็นรัฐมนตรีที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย แต่ก็เกรงใจกลุ่มทุน เกรงใจคนที่สนับสนุนเงิน ให้มาเลือกตั้ง เราจะอยู่กันวังวนแบบนี้ไปอีกนานครับ หากพี่น้องประชาชนไม่ออกมาแสดง ตัวไม่ออกมาบอกว่าเราไม่เอาแล้วการเมืองแบบนี้ครับพี่น้องครับ เวทีเราอาจจะมีคนมาขึ้นเวทีน้อย สักนิด ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมา แต่พยายามประสานหาผู้รู้ผู้ที่สามารถที่จะ มานำข้อมูลข้ออธิบายที่เกี่ยวข้องในแต่ละเรื่องแต่ละราว มาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ต้องช่วยกัน สื่อสารช่วยกัน ให้กำลังใจ ด้วยการมาร่วม นะครับถ้ามีเวลาสำหรับพี่น้องที่ไม่มีเวลาก็ ติดตามทางสื่อสังคมออนไลน์อยู่แล้วทั้ง Facebook พี่ปองเขาบอกว่าเขาถนัดเรื่อง TikTok TikTok ใช่ไหมเมื่อวานเขาก็ก็พูดทาง TikTok แต่พวกเราที่มีเวลา ที่ปลอดภาระ ก็ต้องเสียสละมาร่วมกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่สะพานชมัยมรุเชฐหากเราเห็นว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ปัญหาที่จะส่งผลต่อลูกหลานของพวกเรานั้น หากไม่ หากไม่มีการปฏิบัติการหรือส่งสัญญาณให้กับนักการเมือง เพราะนั้น ประเทศไทยอาจจะไม่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ นี้ทักทายพี่น้อง สั้นๆนโรจน์มาหรือยังครับพี่เนตรครับ โอเค พรุ่งนี้ หลังจากประชุมคุณตั้มจะขึ้นมา บอกกล่าว ผลของการประชุมคร่าวๆว่าเป็นยังไงเราก็จะได้รับทราบว่าแนวทาง ที่เราบอกว่าจะร่วมกันคัดค้านคาสิโน คัดค้านร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีเรื่องคาสิโนนั้น ที่ประชุม ปรึกษาหารือจะมีแนวทางยังไงแล้วเราจะได้มากำหนด รูปแบบกำหนดกิจกรรมของเราอีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้หากผมกลับมาทันก็จะขึ้นมาทักทายกับพี่น้องเหมือนกันพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ